เสียงหมาเขากล้อง เสียงหมาเขากล้อง
เฮ็ดเรียวครับ
สวัสดีครับผม
ครับ
เสื้อยังเนาะครับผม
ไม่ยังสัมภาษณ์บ่
เสื้อยัง สัมภาษณ์การเลี้ยงควาย
ซื้อสว่าง
สว่างอยู่หมู่ใดครับผม
หมู่10
บ้าน
นาแจงครับ
อำเภอ
ตำบลห้องนี่ครับ
กาฬสินธุ์เนาะเลี้ยงควายมาจากปีแล้วครับ
13 ปีครับ
13 ปีนะครับเนาะ
<laughs>
มีช่างเบิดจักตัวครับช่วงนี้
ว่าวันนี้ก็13 ตัว
13 ตัว
ครับ
ขายไปแน่เนาะ
ขายไปแน่
ขายไปเรื่อย ขาดเงินก็ขายเลย
ขาย
ครับผม
งาน
การเลี้ยงแบบใดครับผม
เลี้ยงธรรมชาติครับ
ธรรมชาติบ้านๆเนาะ
ครับ
โอ้ยมองเลี้ยงหลายวะครับนี่
ตอนซ้ำสิ่งที่นะครับ
เป็นไห้เป็นหน้าเนี่ยล่ะที่
เดี๋ยวนี้มันจะขอนแน่แล้วห้อมแน่แล้ว
หน้าที่เลี้ยงหลายไปในหน้าตะของ
น่าจะของกับ14อะไรครับ
14 ไร่ปล่อยไปน้ำหน้าตะของ
น่าจะของแน่หน้าผู้อื่นแน่แก่มันไป
เลี้ยงแบบธรรมชาติเนาะ
พื้นบ้านธรรมชาติ
เขาเอิ้นไร่ทงเนาะ
ไร่ทง
เลี้ยงแบบไร่ทุ่งนะครับเนาะ
ครับ
มีตัวผสมพัฒนาไปนี่
บ่
บ้านๆเลย
มันบ้านอย่างเดียว
พอมีพอคุ้มฝูงบ่ครับ
มีอยู่
มันพอคุ้มฝูงเนาะ
มีอยู่
มันอยากสมมันก็ลอยกันโลดละที่
น้ำกันเอง
มีมันจักตัวบ่ครับนี่มัน
มันก็3-4 ตัวนะครับ
กับกล้วยบ้านๆนะครับเด้อ
งาน
พื้นบ้านราคาก็
มันบ้านเฮานี่ละ
บ่แพงคือขวดสายพัฒนาครับจับต้องได้เนาะราคาเนาะ
ครับ
ขายไปตัวละจักหมื่นนี่
ก็แล้วแต่ตัวน้อยตัวใหญ่นะครับตัวใหญ่ก็ 40,000 50,000
ครับ ครับ โอ้ท้องอ่างดีๆครับเลี้ยงแบบบ้านๆมองหาอยู่หากินเลี้ยงแบบง่ายๆเนาะ
ครับ <laughs>
เลี้ยงมาโดนแล้วเนาะ
โดนแล้ว 13 ปี
ครับโอ้อยู่ได้
พออยู่ได้มันนะครับ
บ่อืดเงินหรอกคันอยากจับนายก็จำบอกนายห้อยมาเอาโลดติ
งาน
บ่ยากติ
<laughs>
บัก200,000 300,000ถ่ายรูปจนวิ่นนี่บ่ได้มีคนมาซื้อเบิ่มพันล้าน
อันนี้มันเอื้อนปุ๊บปั๊บรอดการตะบเอื้อนไม่ห้อย
อันหาเงินลงคูนึงนี่เขามาโลดติ
งาน
อัน200,000โอ้ยยังสิว่างเลยเนาะอันมันแต่เงินกี่กินก็บ่มีสิ200,000 300,000ก็ว่า
ครับ
ครับครับผมโอ้13ตัว
13 ตัว
ลูกบ้านๆเนาะ
บ้านเดิม
เดิมๆการเลี้ยงกับแบบธรรมชาติ
ธรรมชาติ
ยามมื้อเช้าปล่อยจังม่วงครับ
มึงเชื่อกันเอาแน่นอนบ่ได้ครับ3 โมงขึ้นไปนั่นล่ะ
ครับยามมื้อแลงก็ไล่เขามาหาม่วงเขาคอก
5 โมง
บ่มีคอกบ่
อยู่นี่ข้อก็แค่กันอยู่ให้ครับ
โอ้
อันนี้ชั่วเข้า
ล่ามไว้เป็นจุดเลย
เป็นจุดเป็นจุดใส่ข้อกับไม่อยู่หันล่ะ
ให้มันขี่สะขี่ซ้ายไปน้ำให้หน้าโอ้สบายเนาะ เลี้ยงมา ทั้งเบิดจักปีแล้วครับผม
13
13 ปีก็ได้13ตัว ขายไปน้ำเรื่อยๆ
ขายไปน้ำเรื่อย
มันบ่พอความฝูง โอ้ยข้อบอกไงเด้อพี่น้องเด้อหัวหนาเขาไง ครับความสูงประมาณ100โอ้บ่140นี่บ่
140นี่นะครับ
ครับ
ประมาณนี้
เลี้ยงแบบธรรมชาตินะครับพ่อใหญ่วางเอาเบาบางวางนะครับเด้อ อยู่หมู่ 10บ่
ครับ
บ้านยอดแจง ตัวแม่จักตัวครับนี่
มันจะก็เด้อบานที่บ่ได้นับซะ
ยามมาทางผีมาใส่แดดทางนี้มันมืดอยู่
ไม่นับจักเที่ย
ถ่ายไว้หลายๆเลี้ยวขี่รถกลับไปกลับมาเหลียวเห็นอยู่ว่ามาเบิ่งอยู่
บ้านผู้ใด
พ่อใหญ่เพชรนี่ล่ะเพชร ภักดี Channel คันผู้ใดอยากขายก็โทรไปบอกเด้อที่ขายให้ฟรี ขายให้ฟรีเลย เพิ่นกำลังติดตามหลาย 60,000 พุ่นล่ะ
ว่าควายเต้
ครับ ขายงัวขายควายให้ฟรีช่องเพชร ภักดี Channel
ครับ
13 ตัว พร้อมออกมีบ่นี่พร้อมมั่นบ่
บ่
อันออกเกี่ยวเขาประมาณ
ช่วงเกี่ยวเขา
เกี่ยวเขาที่กล้วยมันสิหนาน่ะเนาะ
ส่วนมากช่วงเกี่ยวเขา
มันหนาน่ะเนาะ
ครับแม่น
ถ้ามันผสมหนา เดือนอ้ายเดือนนี้มันก็ออกเกี่ยวเขาคือเก่า โอ้ยเลี้ยงง่ายๆเนาะมันบ่ดื้อบ่มึนเนาะฮู้เนาะ
ก็หูอยู่
ครับคันห้องใส่ก็ย่านรถ
ย่านรถหนังกระติกน้ำแน่นล่ะ
ยังที่
<laughs> น้ำฝามันคือหนังกระติก
13 ตัว ครับ
มันไม่หนังกระติก
บ่เปิดจักตัวบ่มื้อนี้
อะไรครับ
บ่เปิดจักตัวบ่
บัว
บ่ทันเดือดร้อนเนาะ
ท่านเดือดร้อนอยู่
ครับเปิดก็บอกเด้อ
ครับ
ตัวนี้ยกขึ้นครับติดต่อมาเบอร์โทรกิ้งกั้งสอบถามได้พุ่นละ
ครับ
ก็สิขอเบอร์โทรนะคันเปิด พระเจ้าก็สิมาเบิ่งละแวกนี่เขาฮู้จักครับผม เลี้ยงมาการเลี้ยงก็ง่ายๆเนาะไร่ทุ่งธรรมชาติบ้านๆยามแล้งมีอุปสรรคบ่ครับ
ธรรมศาสตร์ บ่มีครับมีอุปสรรคกับตำหมองเลี้ยงมันล่ะ
บ่งยามแล้งสิหา
เพราะของคนมันหลาย คนเดี๋ยวนี้น้ำให้น้ำหน้าคนอยากปลูกสิ่งปลูกของ
ยามฝนเด้อครับผม
อุปสรรคจากหลายอย่างน้อยยามฝน
ต้องหาเฟี้ยงไว้ท่า
แม่น
มีเฟี้ยงบ่ครับ
เรื่องบ่มีครับเบิดล่ะ
กินเก่ง
กินเก่งควายเนาะ
โอ้โหกินเก่งเนาะเลี้ยงง่าย
แป๊บเดียวก็เบิด
โอ้ไปแล้วพุ่นคอก
มันยังย่างออกควักแล้วเองเนาะคน
ว่าสิไปทายพญายรวยอยู่ มื้อนั้นแล้วก็รวยรวยมา <laughs> ไปบ้านของพุ่น
โอ้ยมันยังด้วยโคตรแล้ว
เมียบอกว่าไทยเล่าแม่แล้ว เดี๋ยวนะจังหวะก่อน นั่นน่ะหลายตัวที่30กว่า
โอ้ของมันยังด้วยไหลดีนะครับ
ครับครับครับโอ้กันนี่หลายแล้วล่ะเลี้ยงแบบบ้านๆธรรมชาตินี่ล่ะ
มันโอ้ยหมองเลี้ยงก็ได้มันเอาไว้บ่ได้
จน
ยามจังซี่เหรอยามมันยาก ยามลงไห้ลงหน้า
ครับบ้านเลี้ยงแบบเป็นธรรมชาติไร่ทุ่ง ไร่ทุ่งเพราะว่าอัน จนหน้าหกๆจนแปลนเบิดเนาะมันกินเนาะ
อันตรายครับว่าสนามฟุตบอล้
โอ ยสมัยก่อนนี่คือจังหกคักแท้ต้องทางพุ่นบ่มีควายเลี้ยงก็หกเนาะ
ครับ
ครับผม ขอบคุณมากๆนะครับที่รับชมครับพ่อใหญ่บางขอบคุณมากครับผม
ครับ
ครับผม